ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทองโหราพยากรณ์ สวัสดีครับ ขอขอบคุณท่านที่ติดตามช่องทองโหราพยากรณ์และขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมท่านใหม่ ขอขอบคุณที่กดติดตามช่องทองโหราพยากรณ์ คลิปนี้ก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ช่องทองโหราพยากรณ์ วิเคราะห์อ่านดวงดาวตามการโคจรของดวงดาว อ่านดวงดาวโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย พยากรณ์ด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรัก โชคลาภ สุขภาพ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชาวราศีกันย์ ท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ขอกำลังใจจากท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทองโหราพยากรณ์ทำคลิปดีๆอย่างต่อเนื่อง ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า มีดาวหลายดวงโคจรย้ายราศี ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ลอยอยู่ราศีตุลวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า และดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวอังคารลอยอยู่ราศีมิถุนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า และดาวอังคารจะเดินถอยกลับเข้าราศีพฤษภวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวพุธลอยอยู่ราศีตุลวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า และดาวพุธย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวศุกร์ลอยอยู่ราศีตุลวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพิจิกวันที่ สิบเจ็ด สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ดาวหลายดวงโยกย้ายราศีจะมีผลต่อชาวราศีกันย์อย่างไร ด้านการงานชาวราศีกันย์มีดาวพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะ คือกัมมะคือหน้าที่การงานลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า ดาวอาทิตย์ลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้า หกห้า ดาวอาทิตย์กับดาวพุธโคจรร่วมราศี ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่วิชาการ ดาวคู่วิชาการคือดาวที่ส่งเสริมทางด้านการงาน ดาวที่สนับสนุนทางด้านการงาน จึงส่งผลดีทางด้านการงาน ด้านการงานมีความชัดเจนในทางที่ดี ด้านการงานมีเกียรติยศ ชาวราศีกันย์บางท่านมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานในทิศทางที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ชาวราศีกันย์บางท่านจะมีข่าวดีด้านการงาน ชาวราศีกันย์บางท่านมีโอกาสเดินทางต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่ขอเตือนชาวราศีกันย์อาจจะมีอุปสรรคปัญหาด้านการงานบ้างเล็กน้อย ปัญหาความขัดแย้งผู้ร่วมงาน ลูกน้องให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทกับผู้ร่วมงาน ชาวราศีกันย์ต้องมีสติและใช้เหตุผลแก้ไขปัญหา ด้านการเงิน ชาวราศีกันย์มีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินการหารายได้ ดาวศุกร์ลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ดาวศุกร์โคจรเข้าบ้านตนเอง ดาวศุกร์อยู่ราศีตุล ทางโหทางโหราศาสตร์เรียกว่า ดาวเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความมั่งคั่ง กลอนโหรโบราณว่า ดาวศุกร์สถิตตุล มีทรัพย์สินบริบูรณ์มั่งมี มีเสน่ห์คนชื่นชอบ มีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน จึงส่งผลดีทางด้านการเงิน การเงินมีสภาพคล่องตัว ด้านการเงินมีการขยับที่ดีขึ้น ชาวราศีกันย์บางท่าน มีช่องทางการหารายได้หลายช่องทาง ชาวราศีกันย์บางท่านจะมีข่าวดีด้านการเงิน แต่ต้องขอเตือนชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์หาเงินคล่องตัวแต่จะมีการใช้จ่ายเงินพอสมควร ชาวราศีกันย์ควรจะมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินเพื่อควบคุมการใช้จ่ายเงิน ดาวพุธทำหน้าที่อีกหน้าที่คือดาวเจรจาลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกห้า และมีดาวศุกร์โคจรร่วมราศี ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่ธาตุน้ำ ดาวคู่ธาตุน้ำคือดาวที่สนับสนุนกัน ดาวที่ส่งเสริมกัน ดาวช่วยเหลือกันจึงส่งผลดีทางด้านการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ การนำเสนอขาย ชาวราศีกันย์ท่านที่ทำธุรกิจ หรืออาชีพนักขาย ที่ต้องมีการเจรจาธุรกิจ การติดต่อธุรกิจ การขายจะเกิดผลในด้านดี มีเกณฑ์มีโอกาสสำเร็จ ด้านความรัก ชาวราศีกันย์มีดาวศุกร์ทำหน้าที่อีกหน้าที่คือดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิคือคู่ครองคู่สัญญา ลอยอยู่ราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ดาวศุกร์ย้ายเข้าบ้านตนเอง ดาวศุกร์อยู่ราศีตุล ทางโหราศาสตร์เรียกว่าเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งมีดาวอาทิตย์โคจรร่วมราศี ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์ทางโหราศาสตร์เรียกว่าดาวคู่สมพล ดาวคู่สมพลคือดาวที่สนับสนุนกัน ดาวที่ส่งเสริมกัน จึงส่งผลดีทางด้านความรัก ชาวราศีกันย์ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงความรักดีอยู่ มีความลงตัวของความสัมพันธ์ความรักดี ด้านความรักยังไปได้ดี มีความเข้าใจกันดี สำหรับชาวราศีกันย์ท่านที่โสดอยู่ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์เป็นราศีที่มีเสน่ห์ ชาวราศีกันย์บางท่านมีโอกาสพบเจอคนที่สนใจท่านเป็นพิเศษ ด้านสุขภาพ ชาวราศีกันย์ด้านสุขภาพช่วงเดือนพฤศจิกายน ดวงยังมีบางช่วงจังหวะที่ดาวแรงอยู่ ดังนั้นขอให้ชาวราศีกันย์เอาใจใส่เรื่องสุขภาพ ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อระมัดระวังการเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่น่ากังวล แต่จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่สิ่งที่ควรระมัดระวังเกี่ยวกับการบาดเจ็บคือการเดินทางไปไหนที่ใช้รถยนต์ ไม่ควรขับรถอย่างประมาท ขับรถอย่างระมัดระวังในการขับรถ การขับรถในเวลากลางคืนควรจะหลีกเลี่ยง การทำงานที่ใกล้ของมีคม ควรทำงานอย่างระมัดระวัง ทำงานแบบไม่ประมาท เพื่อหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บจากของมีคม ก่อนจะจบคำทำนาย ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องทองโหราพยากรณ์ ขอขอบคุณอย่างยิ่ง